ปาดติโห สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนและ FC บาววิทยาพาลองมื้อนี้เอาใจแฟนพันธุ์แท้บักทุเรียนครับพี่น้องครับเป็นบักทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าววิทยาอยู่ที่บ้านซ้ำสมงตำบลไผ่ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ นี่คือสวนทุเรียนช่างโดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าววิทยาก็มาอยู่ที่หน้าสวนเพิ่นมื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปชมไปซิมบักทุเรียนของสวนทุเรียนช่างโด ตามบ่าววิทยามาเลยครับผมมาพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่บ่าววิทยาพาไปชมสวนทุเรียนช่างโดมากสิพามาสอบถามรายละเอียดของเพิ่นแล้วก็ผลตอบรับจะเป็นจังไดมาครับนี่คือเจ้าของสวนครับผมเนาะ นี่คือ
ครับ
สวนทุเรียนช่างโดศรีเกษนะครับเป็นจังไดครับเป็นปีแรกเลยเนาะที่ได้ผลผลิต
ครับ เป็นปีแรกของปีครับ
เป็นปีแรกของปี
สวน ครับ
หลังจากที่ปลูกมาจักปีครับ
5 ปีครับผม
5 ปีหลังจากที่เพิ่นปลูกมา5 ปีนะครับนี่คือผลผลิตของเพิ่นในปีแรกผลผลิตตอนนี้คาดว่าประมาณจักตันครับ
18 ตันครับ
18 ตันครับพี่น้อง18 ตันประมาณจักไรครับตอนนี้อยู่นี่บริเวณ
ตอนนี้เป็น ผลผลิตบริเวณนี้ประมาณ 10 ไร่ครับผม
ประมาณ10 ไร่นะครับผลผลิตคร่าวๆว่าประมาณอยู่18 ตัน ราคาก็ตอนนี้ถือว่าจับต้องได้นะครับบ่แพง
ราคาจับต้องได้
นะครับมื้อนี้ได้ถือโอกาสมือสมังบ่าวปุ๋ย ไร่อ้อยน้องเปียโนครับมื้อนี้เพิ่นนำอ้อยมาให้บ่าววิทยาชิมครับผมมื้อนี้ได้ทั้งชิมน้ำอ้อยโอ้เนี่ยมื้อนี้ได้ชิมบักทุเรียน <laughs> ชิมน้ำอ้อยไปพร้อมครับมื้อนี้โอ้สุดยอดนะครับนี่เป็นมือสมังนะครับนี่คือเพื่อนปุ๋ย
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับเป็นมือสมังมาปาดบักทุเรียนครับอ่ะจัดเลยครับเพื่อนปุ๋ย นี่คือ บ่าวปุ๋ยไร่อ้อยน้องเปียโนนะครับผู้ใดผ่านไปทางศรีสะเกษนะครับผ่านไปแถว อะไรก็เพื่อน <laughs> แถวเทศบาลนะครับแถวเทศบาลตลาดสดเทศบาลครับ
ตลาดสดตลาดสดตลาดสดครับ
จะอยู่ข้างๆร้านเพิ่นจะอยู่ข้างๆหน้าร้านดอกไม้
มี
ทุเรียนภูเขาไฟช่างโดนะครับ อยู่ที่บ้านซ้ำสมงตำบลไผ่ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนี่คือทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม มาสิพาพี่น้องมาชิมครับ ในนี่ หน่อยแห้งนะครับนี่ มีแต่นวลเลยครับ การันตีความอร่อยมาครับมาพี่น้องครับ บอกเลยครับ สุดยอดของทุเรียนกะนี่แหละครับ ทุเรียนภูเขาไฟช่างโด้ศรีสะเกษนะครับผมโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง กรอบหวานกินบ่ฉุนนะครับในกะน้อยๆครับนี่ โอ้ในนี่ แทบจะบ่มีในเลยนะครับนี่ น้อยแห้งนะครับนวลนี่สุดยอดเลยครับนี่พี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าววิทยาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าววิทยา ช่องวิทยาพารองนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าววิทยาพร้อมบ่าวปุ๋ยไรอ้อยน้องเปียโน กับช่างโดก็ขอคำว่าสวัสดีครับ